สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คือสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ผมจะพามาชมเนี่ยผม รกแมวนะครับผม หรือเป็นภาษาอีสานบ้านเฮาก็เอิ้นว่าน้องแมวเนาะ แต่ว่าผมสิขอชื่อขอเว้าเป็นภาษาไทยภาษากลาง เพื่อให้ท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมรับฟังได้เข้าใจกันเนาะ นี่ก็เป็นรกแมวเนาะที่ผมได้มา เดี๋ยวกล้องโฟกัสนิดนึง เนี่ยผมก็จะมีทั้งหมด 3 รก อันนี้คือรกแมว 2 รกนะ อันนี้คือจะแพ็คส่งลูกค้าผมคือมีลูกค้าสั่งเข้ามาทาง Facebook ครับผม คือเขาเห็นผมเอาไปลงในช่อง TikTok ของผมเนาะ แล้วก็มีคนเข้ามาดูตอนนั้นอยู่ที่ประมาณ 70,000 กว่าวิว แต่คลิปผม <laughs> คือลงไปแล้วคลิปโดนปิดการมองเห็นนะผม คือไม่รู้ว่าผิดลิขสิทธิ์อะไร สงสัยจะมีเลือดอะไรนะครับผม เพราะว่าคลิปที่ผมนำลง TikTok เป็นคลิปที่ตอนแมวกำลังคลอดรกครับผม ก็จะมีเลือดมีตัวแมวออกมาผมนี่ผม เดี๋ยวโฟกัสให้ดูนิดนึง นี่ผมก็จะเป็น2รกครับผม เตรียมส่งลูกค้าผม อันนี้ตากแห้งไว้อย่างดีเรียบร้อยผม เตรียมส่งลูกค้าจำนวน1ท่านนะผม 2รก นี่ผมก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ 2รกนี้คือไม่ได้ผ่านพิธีอะไรผมยังไม่ได้ผ่านพิธีทำพิธีอะไรนะผม แค่เอาผึ่งแดดตากแดดไว้แห้งแค่นั้นนะผม เพราะว่าลูกค้าจะนำไปทำพิธีอะไรเอาเองของเขาผมก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนรกนี้ผมเป็นรกที่ผมเก็บสะสมมาประมาณ 2-3 ปีได้แล้วผม อันนี้คือผ่านพิธีปลุกเสกแล้วก็เรียกสูตรเรียกนามแล้วก็เบิกเนตรเป็นที่เรียบร้อยผม คือมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ คือพูดง่ายๆคือผ่านพิธีกรรมมาเป็นที่เรียบร้อยผม หน้าตารกก็จะเป็นประมาณนี้ รกผมได้นำการปิดทองนี่ผมดูได้ผมว่านานไม่นานผม ทองที่ปิดจนมีขึ้นเขียวบ้างเล็กน้อยผม ตามเห็นในรูปผมก็จะเป็นประมาณนี้ผม รกนี้ก็ได้เข้ากรอบเก็บไว้ครับผม เพื่อรักษาสภาพของรกเพื่อไม่ให้มีแมลงมีอะไรมาเจาะหรือมากินอะไรประมาณนี้ผมก็จะเป็นประมาณนี้ผม ส่วนท่านไหนที่สนใจรกแมวที่เข้ามาชมคลิปนี้อยากได้รกแมวก็สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ผมพอมีแบ่งขายให้ได้ครับผม แต่ถ้าทักเข้ามาช้าหน่อยก็อาจจะไม่ทันนะ เพราะว่ารกแมวผมเป็นรกแมวที่เลี้ยงเองที่บ้านนะผมก็มีรกไม่มาก นานๆครั้งจะได้รก1ครั้งครับผมอาจจะหมดให้ลูกค้าหรือให้เพื่อนบ้านให้คนอื่นไปบ้างแล้วครับผมก็อาจจะหมดไปได้ผม ถ้าใครอยากได้สนใจครับผมเพื่อนำไปเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจตามความเชื่อเนาะที่เขาบอกว่าถ้าใครบูชารกแมวจะช่วยเรื่องการค้าขายทำมาค้าขึ้นเรื่องโชคลาภอะไรต่างๆเกี่ยวกับเงินทองไหลมาเทมาอะไรประมาณนี้เนาะมันก็เป็นแค่ความเชื่อนะครับผม อันนี้ผมไม่ได้ มาพูดให้คนมางมงายมาเชื่อหัวปักหัวปำนะผมถ้าใครจะเชื่อก็ให้เชื่ออย่างมีเหตุมีผลเนาะเราอาจจะได้ยินคนโบราณหรือผู้เฒ่าผู้แก่เขาพูดกันมานะผมว่ามี คุณเขาเรียกว่าอะไรพุทธคุณอะไรประมาณนี้เนาะเกี่ยวเรื่องเงินทองโชคลาภค้าขายทำมาค้าขึ้นอะไรประมาณนี้ผมก็เป็นเพียงความเชื่อผมก็ให้ สำหรับคนที่เขาเชื่อเขาศรัทธาก็แล้วกันผมจะไม่ขอพูดอะไรมากผมเพราะว่าความเชื่อความจริงมันคือคนละอย่างครับผมแต่ถ้าเราศรัทธาเราเชื่อเราบูชาเราสักการะบูชาเขาดีเขาก็อาจจะช่วยเราตามความเชื่อที่เราเชื่อก็ได้นะผมอันนี้ผมขอไม่การันตีเพราะว่าผมก็เชื่อในแบบของผมแต่ผมเชื่อไม่งมงายผมบูชาผมก็บูชาแบบธรรมดาครับผม ส่วนวิธีบูชาบูชายังไง บูชา ถ้าเป็นแบบของผมอันนี้ผมไม่ได้บูชาอะไรมากมายนะอันนี้ของผมไม่ได้บูชาเลยอันนี้ผมพูดตามตรงคือผมไม่เคยบูชาอะไรน้องแมวเลยแต่ ผมเอาขึ้นหิ้งไว้แต่แนะนำให้เอาต่ำกว่าพระพุทธรูปหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาสูงกว่านะครับผม อย่างเช่นพระพุทธรูปหรือรูปหล่อพระสงฆ์อริยเจ้าอะไรต่างๆให้เราเอาไว้ต่ำกว่าหรือถ้าให้ดีคือแยกพานไว้เลยครับผม แยกบูชาไว้ต่างหากครับผมเพราะว่ารกแมวนี่คือสัตว์ครับผมเป็นสัตว์ครับผมเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์ธรรมดาไม่ควรอยู่สูงเทียบกับพระพุทธรูปหรือพระสงฆ์ครับผมมันจะดูไม่เหมาะครับผมถ้าเป็นไปได้ให้เราแยกหิ้งบูชาไว้ต่างหากครับผมโดยให้เราใส่พานสักการะบูชาก็บูชาง่ายๆขันห้าธรรมดาบ้านเราผมดอกไม้ธูปเทียนอย่างละ5ครับผมจุดธูปบูชาก็จุด5ดอกถ้าเป็นแบบของผมนะคือบางคนอาจจะบอกว่าจุดบูชา9ดอกอะไรมันก็ตามความเชื่อของเขาเนาะผมก็บอกตายตัวไม่ได้คือพูดง่ายๆทุกอย่างที่เราบูชาเราเชื่อมั่นมันอยู่ที่ใจครับผมไม่ได้อยู่ที่เครื่องสักการะบูชาอะไรครับผมมันอยู่ที่ใจเราคำอธิษฐานคำพูดเราไม่จำเป็นต้องว่า เอาคาถาบทนู้นบทนี้มาสวดที่จริงเราอธิษฐานปากเปล่าเราไปก็ได้คือคำพูดของเราเนี่ยผมวาจาของเรานี่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดครับผม คือมันพูดออกมาจากใจจากใจจากภายในของเราจริงๆครับผมนี่คือศักดิ์สิทธิ์ที่สุดแล้วผมไม่จำเป็นต้องไปหาบทสวดอะไรให้ยุ่งยากเนาะคืออธิษฐานจากใจครับผมออกมาจากใจดีที่สุดตามคำแนะนำของผมเนาะผมก็เชื่อของผมอย่างนี้แต่วิธีบูชาถ้าใครอยากได้คาถาบูชาก็สามารถหาได้ครับผมตามอินเทอร์เน็ตหรือตามอะไรก็มีมากมายแล้วทุกวันนี้อย่างเช่นคาถาบูชาน้องแมวหรือรกแมวของหลวงปู่คำบุเนาะก็จะมี ขึ้นต้นด้วยมะอะอุมานิมามาแล้วก็เป็นคำพูดอะไรต่างๆตามหลังเนาะอันนี้ผมก็จำไม่ได้เพราะว่าผมก็เพิ่ง search หาข้อมูลอะไรไม่มากเนาะก็ท่านไหนสนใจก็ลองเข้าไปหาดูได้ อันนี้คือเป็นรกของผมเองอันนี้ผมไม่ขายนะไม่ปล่อยบูชานะเพราะว่าผมเก็บไว้เป็นที่ระลึกเพราะว่า เป็นรกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่ผมได้มาและก็สมบูรณ์แบบที่สุด ปกติตอนผมได้มามันเป็นถุงนะ เป็นรกแบบเป็นถุงเลย ที่เขาเชื่อกันว่าถ้ารกแมวคล้ายถุงมันจะเป็นถุงเงินถุงทองอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมก็นำมาตากแดดตากแห้งครับผมมันก็หดเข้าเลยเป็นรูปลักษณะอะไรประมาณนี้เนาะ ก็ดูเหมือนรกแมวทั่วไป แต่ลักษณะใหญ่ครับผมเห็นได้ต่างกันเลย ดูได้ครับผมใหญ่กว่ากันเยอะเลย รกของผมนี่คือรกผมได้มาประมาณ 2-3 ปีที่แล้ว นี่ผมเป็นแมววัดนะผมได้มาตอนที่ผมอยู่วัดเนาะผมก็ได้มาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้ ส่วนรกนี้เป็นรกแมวที่ผมเลี้ยงที่บ้านเป็นแมวใหม่ครับผมท้องแรกรกก็อาจจะไม่ใหญ่ แต่สมบูรณ์ดีครับผมรกสมบูรณ์ดีแต่ ขนาดอาจจะไม่ใหญ่เท่ารกที่ผมได้มา นี่ผมรกนี้ก็ประมาณ 2-3 ปีได้แล้ว ลักษณะก็สมบูรณ์รกนี้ผ่านพิธีปลุกเสกอะไรต่างๆ ผ่านพิธีเรียกสูตรเรียกนาม เบิกเนตรเรียบร้อยผม แล้วก็ตอนจะนำไปตากก็ทำการคลุกผงขมิ้น เป็นที่เรียบร้อยสมบูรณ์แบบครบสูตรครับผม อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากผมมาถ่ายให้ดูเผื่อเป็นแนวทางหรือใครสนใจชอบบูชากับรกแมวผมเพราะว่ามันเป็นความเชื่อเหมาะสำหรับคนที่ทำมาค้าขาย ขายของหรือชอบเสี่ยงโชคลาภอะไรประมาณนี้เนาะเพราะว่ารกแมวก็ พูดง่ายๆเราไม่ควรจะไปงมงายกับของพวกนี้เกินไป เพราะเขาช่วยได้ก็จริง แต่เขาก็ช่วยได้ ในแบบที่เขาพอจะช่วยได้อย่างเช่น อาจจะอยู่ที่ความขยันของเราด้วย และโชคชะตาของเราด้วยที่ทำให้เราทำมาหาขึ้น อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับของพวกนี้สมดครับผม คือเขาอาจจะช่วยเราครึ่งหนึ่งและอีกครึ่งหนึ่งเราทำเองอะไรประมาณนี้ คือผมจะพูดว่ายังไงดี คือของพวกนี้เขาอาจจะช่วยเราได้ประมาณ 10% หรือครึ่งหนึ่งหรือถ้าดีไปเลยก็อาจจะ 100% ก็ได้ อันนี้มันก็เป็นความเชื่อเนาะอันนี้ผมก็การันตีไม่ได้ เพราะว่าผมยังไม่ได้ประสบพบเจออะไรกับผมมามากมาย ก็พูดเท่าที่ผมรู้ แล้วก็ ประสบการณ์ที่ผมได้รู้มา ผมจะไม่พูดโอ้อวดอะไรมากมาย เพราะผมพูดตรงๆตามที่ผมรู้อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคสำหรับใครที่อยากได้บูชาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ หรือถ้าใครมีอยู่แล้วผมก็จะแนะนำว่าให้นำไปทำพิธีให้สมบูรณ์แบบจะดีมาก ถ้าเราไม่ทำพิธีอะไรเลยก็ไม่เป็นไร เพราะว่าของพวกนี้เป็นของกายสิทธิ์ คือพูดง่ายๆของกายสิทธิ์คือของที่เกิดขึ้นโดยตามธรรมชาติ เกิดขึ้นโดยที่มนุษย์ไม่ได้สร้างขึ้นมา เกิดขึ้นจากร่างกายคนหรือสัตว์หรือสิ่งมีชีวิต คือเป็นของตามความเชื่อคือมีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในตัว ไม่ผ่านพิธีปลุกเสกหรือพิธีอะไรก็มีความขลังความศักดิ์สิทธิ์ในตัวอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเราอยากเพิ่มพุทธคุณ เพิ่มความขลังความศักดิ์สิทธิ์เราสามารถไปให้อาจารย์ผู้มีวิชาหรือพระภิกษุสงฆ์ผู้มีวิชาทำพิธีปลุกเสกปิดทองอะไรให้ก็ได้ ก็จะเพิ่มพุทธคุณขึ้นมาอีกอะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยก็มีความขลังในตัวอยู่แล้ว อันนี้คือตามความเชื่อที่ผมได้ไป search หาข้อมูลมาอะไรประมาณนี้ผมก็จะช่วยในเรื่อง ค้าขายทำมาค้าขึ้นกิจการรุ่งเรือง หรือเหมาะกับแม่ค้าพ่อค้าอะไรประมาณนี้ และก็ผู้ที่ชอบเสี่ยงโชคเกี่ยวกับขอหวยโชคลาภอะไรประมาณนี้นะ แต่ผมไม่แนะนำให้งมงายเกินไป ให้เชื่ออย่างมีเหตุมีผล อย่างงมงายเกินไปผมโอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ขอจบกันไว้เพียงแค่นี้ผมก็ขอบคุณทุกคนนะผมที่เข้ามารับชมรับฟังก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วย ด้วยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมคลิปหน้าเดี๋ยวถ้าผมมีอะไรดีๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายแนะนำกันให้ดูต่อไปผมโอเคบ๊ายบาย